ก็กลับมาถึงบ้านครับก็มาเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งหลังจากที่ไปรบมาสรุปว่าไม่เยิ้มไม่หยดเลยนะครับเช็คทุกซอกทุกมุมแล้ว ผ่านเลย ตรงนี้เป็นไอจากที่ล้างเครื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนิดเดียว ข้างล่างก็ผ่านนะ ฝาวาล์วนี่แห้งสนิทเลย โอ้มีตรงนี้นิดนึง เป็นไอออกมานิดนึงนะ นิดนึง ก็มีบ้างแล้วนะเพราะเครื่องเก่า ไอมันตรงนี้มันก็จะมีไอออกตลอดเวลาอยู่แล้ว ไอร้อนเข้ามา พ่นไอร้อนมาที่นี่ ตรงนี้ เพื่อให้ คาบูได้ดูดไอร้อนเข้าไปผสมกับน้ำมัน ไปเบิร์นน้ำมันให้เครื่องมันเสถียร หลักการเดียวกับรถยนต์แหละ มันถึงกั้นไว้เนี่ย ที่ไอร้อนตรงนี้ก็ดูดเข้าไปเป็นไอดีร้อนไอดีอุ่น ประกอบหางครับเดี๋ยวจะพามันไปลองกินหญ้าครับ ไปเตรียมพร้อมกันไปทดสอบเครื่องตัดหญ้า ไปทดสอบคุณปู่กันดีกว่า คุณจะไปไหนคะ เมียนดาคะคุณจะไปไหนคะ โอ้แต่งตัวสวยแท้คนตัดหญ้าเนี่ย ไปหญ้าก็ เตี้ยๆมาลอง ว่าเสื้อตีปลอกจะเป็นยังไงนะว่ามันหนืดไหมระยะเวลากับการตัดประมาณ ชั่วโมงนี้เดี๋ยวดูครับว่ามันจะเป็นยังไงครับเสื้อตีปลอกแล้วก็ประกอบใหม่ ขาดอย่างเดียวตอนนี้คือหัวนกกระจอก ก็สรุปว่าผ่านนะฮะตัวนี้ เป็นเสื้อตีปลอกที่โอเคครับผม ตีปลอกมาสวยแล้วก็ทดสอบต่อเนื่องครับยิงแบบออโต้ยาวๆเลยนะ น้ำมันไม่หมด1 ลิตรนะครับ คนเหนื่อยครับพักยกหนึ่งประมาณสัก10 นาทีได้แล้วก็เปลี่ยน เอ็นไปครั้งหนึ่ง ก็ ยอมมันครับ เราเหนื่อยก่อนนะ เนื้อที่ก็ลึกอยู่เหมือนกัน แต่วันนี้หญ้าไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ครับ เอาผู้ช่วยมาก็ไม่ได้ใช้ ผู้ช่วยนี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ทดสอบครั้งที่แล้วก็ผ่านแล้ว เอามาสำรองไว้เผื่ออุบัติเหตุ แต่ก็โอเคนะครับ นี่เป็นบ้านญาติบ้านเพื่อนกัน ไปกลับบ้านเรา ตัวสำรองก็ไม่ได้ใช้นะครับ ไปกลับบ้านเรา เสื้อตีปลอกโอเคผ่าน ทดสอบแล้วยิงต่อเนื่องไม่มีปัญหาเลย
โอเคค่ะเอาที่ แก้วจะไปจ้าง
เราจะเป็นช่างโอ้โห